โอ้ย มันกินหลายบ่ได้มา ถ้ากินน้ำลังใส่สองสามคำนะหล่าเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
แทงจ๋า
นะกูแหลมมาดิซุ
ไก่ซองเลยแหละ
ไม่ทางดัง
สบายดีเฮ้ยสี พี่น้องเอ๋ยมันมาถือเวลาได้นี่
กินแล้วบ่เห็นสิขาทิ่มทั้งเอื้อทั้งนอก
สบายดีหม่ำ ยามกินแหละมา เอายายลงเอายายลง
บ่ ถือเป็นถ้วยมาเลย
โอ้ยจะขึ้นไปนั่งในใส่
มาพี่รถมานั่ง
มานั่งกินน้ำกันพี่
โอ้ยลุงบ้านหนีมา
ถือจะถ้วยมาเลย
เด้อพี่น้อง
มากินน้ำกันเนี่ยมันกว้างอย่าไปกินยังในเทิงหอมๆนะบ่
บ่
นั่นแหละแต่ข้าวเขาสิกิน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
เอิญเอ้ยไปเอาถ้วยแนวกินนะเอิญ
สดน้ำ เล่นก่อน
กินข้าวแล้วแลนแลนเมื่อเอาเสือดำพอบักไก่ตัวมันเก่านะแน่น ตากไว้แน่นกระเทิบนะ ให้ป้าเอาเงาไหมาให้พอมงหนึ่งโฮมแคนมัน เสือลูกกูตัวนี้ฮักกะย่อม
ย่อมเขาก็ยังนะ แห้งมายังประเด็นนี่
โอ้ยเสือบ่ได้อืดเสือดำนะอยู่เทียงนะมีอยู่ กินข้าวแรกจังให้อีเอิ้นแลนเมื่อเอา เขียนหักพี่น้องหน้าสีแล้วและแขนกะหัก ถ้าบุญโฮม กันสีขางัวกะ กันสีขางัวกะเจ็บท้อง
ถ้วยมา
เออมาแม่
เกี่ยวเพิ่นเนาะมีแต่น้ำจังเริง
เดี๋ยวเขาสิแนะนำน้อย
เอาออกได้บ่
ตักให้อีเอิ้นเมื่อให้อีแม่เลยในเด้อลาบนะ
ตักแล้วตักแล้วตักเลย
บัดอีเอิ้นเมื่อเอาอันเสือดำให้ป้ามึงเอาให้อยู่แน่น่ะนะ
จะดำมันเลยมาหุ้มมันจะดีไว้
เอามาแล้วก็ตบน้ำจังหนึ่งตบน้ำแล้วก็ปั้นออก
แล้วก็นึ่งลูกหัวบ่
แล้วก็หนึ่งคือเอาหนึ่งเขานี่
คือ กูเป็นหยังวะเจ็บอีหยังวะ แม่ไปเอาผักดูผักแดงมา ห่มใส่เสื้อดำ ดีได้ ห่อเสื้อดำน่ะ
ไอ้แต่ดินอ่อน
เออ
ถ้ามันดินแข็งเนี่ยเว้ย
ไผก่อน
จ๋าได้นี่นะ ถ้ามันบ่อัน นอนเบิ่งแมลง
มา
มื้อแรงเลยก็ไปซักยา
ชุมา
ซักยาเนาะ
อืม
มากินข้าว
ฮะ
แล้วเรียกมาเล่นจะไปซัก
วันนี้เลย
บ่ซักมันก็บ่ได้
บางทีนี่กินแบบบุเรียวล้างเลยเนาะโอ้
เออบ่เอิ้นจักดีเนาะมา
ผู้จากการนี่
เออ ของบ่ได้หูจักกันเนาะสิ
ได้กินเป็นหูได้เป็นหูจักได้
มาแล้ว
บ่ได้ยิน พูดไปนั่งข้างเพิ่น
บ่วง
หมาบ่วงอยู่กระสอบกูปลาอยู่กระสอบกู
อย่างแบบบ่วงนะเอิ้น
มาบ่วงลูกในกระสอบนะ
ล่างแม่
ไปเอาบ่วงนะ
ย่อถ้วยแล้วนะมาย่อถ้วยโลด
รถผู้เดียวบ่
เข้าติดเข้ายังหนึ่งอยู่จนกระซุกอีก
อันนี้ชีเนฟจะรู้ไว้
บ่เบิดดอกนะนี่น่ะนี่กี่ร้อยเอามากระติบหนึ่ง
แม่ยังข้างอยู่
เอาละ
มาของพ่อ
ไปใช้อีกไหมเอ้ย
ตักเลยเด้บ่ได้บ่อิ่มจังตัก
จุ่มดิ
ก็ส่วน
จุ่ม
อืม
แม่นดิจะไม่ย่านเปื้อน
ไม่ทางดาวเขาเรียกแล้ว
โอ้ย
แม่มึงเอาเสือดำให้พ่อมึงจังนั้นเอาแนวคิดไปให้ป้าเลยว่าแล้วเสือแล้วได้ยินอยู่ ปฏิจบปฏิตายบ่
พงดงโลดกูยืนหัวแล้วกูว่าแล้วเธอเห็ดหนาหยุ่ง
ให้บาปเด้อยังว่าหัวควรพี่อ้าย
พ่องดงลงมาค่ะดึงออก
ดึงไม่ได้
จนมันดึงมันถบเนี่ยนี่มาแล้วก็ดึง
มันเจ็บ
ดึงในนั้นมันค้อนเบิดแล้ว มันค้อนช้าจะดึงยัง
ลงได้
เธอว่าอะไร
คอยจะว่าคอยก็ฮักผู้ใด
แขนหักแล้วเธอวะกูยังแลนไปเบิ่งทำอีทกูก็ยืนหัวอยู่นะเนาะของพงดงหวัด
ก็อร่อยปะเอไปขึ้นรถ
บ่แม่นก่อนสิหัวน่ะของลงฐานนี่
อะไรเพิ่นว่าคันลงคันข้อหักนั่นคักเพิ่นว่าตายไปเลย
สิเอ้ยก็กูจะยืนหัวน่ะสิว่าได้จ้ะพวกรถกันรถขึ้นคันหน้าเนาะท่านได้วิทย์หน้าตัวเองจำได้มันขึ้นคันหน้าแล้วมันก็โตนปุกลงรถน่ะเด้
พริกดิบมีอยู่
เอาจุ๊บเจ้าไปกินบ่
กินก่อนแล้ว
ลุงสิแล้ว
บ่กินก่อนรถ
ยายป้าป้อน
ไม่ใช่มันไข่มันกินเก็บ
อีซ่าไอ้ใคร
มันอยู่ในขอ
แม่มันหักพวกบ้อง
แน่
อันนี้
นั่นใช่
ตีมึงอยู่หัวปูมือดีมือ
ได้อยู่
ได้เบิดบ่เนี่ยมันทบซื่อ
มันขลยมันขลยบ่ถ้ามันหักนะมันหย่อนแล้ว มันขลยมันขลยเออ
คอยจนค้อนเบิ่งคอยว่าจะมือก่อนครับ
มันขโลย
มันขลยไปเอาเสือดำมาห่ม
อย่างเขาผสม
จะเอ็นยังมัน
เขาบ่ตีสมสิ
เสียงดังจนเสียงดังปวดเลยเนาะ
เอาแต่แก้วท่านผู้ชม
เนาะเป็ดทำมันผสมเอาใส่
โอ้สุด ยังเว้าโทรศัพท์ล้างมือ ผู้หนึ่งนั่น
อ้าวกินได้ไหม
ยุม
หุ่นอยู่กอกคุณ
มือ
มันไปเฮียนมามันคืนนี้เลยมันบอกกินข้าวบ่ได้
จะพอมันอย่างข้าง
ดีแล้วมันยังมัดขาน้ำได้
มันเป็นงานกว่ามึงอีกมา
โอ้เงาเบิดตอกมันหนึ่งคนไหน
เบิดออกหมัดหนึ่ง
กูได้หากระเบิดต่อมาหนึ่งบ่ถูก
ตอกมันหนึ่งคนไหน
เบิดช้องมา
หากระเบิดตองหมัดหนึ่งเอามือแรงก็เอาอีกหมัดหนึ่งเนาะเออ
เอาอีกมันหนึ่ง
เออ ให้มันเบิดเด้อมื้อแลงน่ะมัดหนึ่งนะกูก็สิมัดให้มัดสิใหญ่แน่
ไปหา
ลองเลยเฮ้ย
ไปหาญาติหูกับปูน้ำนะ
มันได้เส้นหนึ่งก็แน่นี่ประมาณนี้แหละ เอาอีกเส้นหนึ่งแน่นี่
เขาก็จ้องรถบ่ รถตัวนั้นคือสิบ่เครื่องครับ
เออก็สิว่าเครื่องนั่นแหละบ้าสิว่าบ่เครื่องไดมันให้ยาวนี่ก็ได้
ได้บ่
ให้ยาวก็มันเป็นข้าวเกี่ยว
ได้บ่สหาสอบ
ไอ้วันมันผัดสันอันนี้มันเต็มโหลดย้อนเพื่องตัดซื่อๆได้
ปีกายนี่ก็ได้19สอบ
ไปเว้าเฮ้ยแม่จะบอก
19หรือ29
29สอบปีกาย
หมดเท่าเก้า
ปีนี้ก็ปีแล้วตัวได้
เอา29มาใส่อยู่
ปีแล้วนี่ตายปีแล้วนี่มันตายอัน
42 อยู่ดิ
นั้น บ้า
ไล่ไล่
ได้75สองสองถุงนำปีกายนี่75ทั้งหมดได้75นะบ่รู้
ไล่เป็นสอง
บอกกินสี่ร้อยมาแม่
บ่เอาอันนั้น
มากินข้าวลูก
เห็นบ่เฮ้ย
ยามมึงอยากจังกินค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้อันนี่เนี่ยเอามาปลูกเนี่ย
มึงสิเมื่อบ่
ปลูกหลังกัน
ต่อมานี่
บ่อันบ่กองตัวนั้นนะตั้ง
เมื่อให้ยัง
ตัวมันจะกดหลับ
ใช่ แต่ละร้านมันก็บ่เคย เขาคือกินเอาไว้อยู่ที่ยังไงนะไปกินข้าวห่อนชู
ว้าย
เอามาเลยแล้ว
เอาเขาสิไปตัดอยู่แซ่น่ะ
นัดอยู่นี่เหรอ นี่แหละ
นอนอยาก
ก็คือพากันขี่รถซะนะ
อยากคนขาวช่อย
ขนาดนั้นเออ
เออ
กินนะมันกินอยู่
บอกคนกว่า
บอกว่าที่สิตัดทางอื่น
ฮะนี่ว่าเขาสิไปทางใหม่แล้วน่ะ
สดกิน
ทางใหม่บ่ แม่นบ่แม่นเข้าไปสอบ
บ่รถจักเขาแบกมาได้อันนั้นน่ะ
ร้านเขา
ไอ้เล่นบ่
จักเขาแบกมา
เออ เล่นน่ะลูกบ่เลย ครับโอ้ยอย่าไปตัดทางบ่ตี้อ่ะเด้อ
ยกเขาไปทางนั้นเออ
อย่ามันบ่แล้วบ่
ที่เขามันใหญ่โพดฮะ มึงคือบนลงมานั่งพี่ไก่ โอ้ย
มันบ่ได้นั่งตักพอมันสิกินข้าวอิ่มบ่ ทมจะนอนกระแวบดอก มันขลุยซื่อ
บ่ก็จะลงไว้ เอาขี่มาเด้อ
เพื่อเยินเว้าเล่นนะ
ๆเอิ้นมึงเมื่อหาขี่ม้าขาวนำทางผมเด้อเอิ้นเอากินข้าวอยู่กะว่า
หน้านะครับ
มาใส่ในผัง
บ่เอามาห่มเอิ้นมึงเห็นไหนลีได้เอิ้น เอา
ก็ยังเอาอยู่ในคันหน้ามึงเขาลงเกี่ยวเขาวัน
ใส่ใน
<laughs>
มันบ่มีหลายๆ ที่กิน
ในหมอเด้ตวนบ่วงเอาไปตักให้แหน่ ตักให้บักหำนั่น
ตักหยัง
กระตุกกระเดียวนั่น
ที่เป็นเป็ดเป็นเป็ดนี่ มึงว่ากูใส่
เอาเออพี่เอาบวงเอา
กิน กินบัดสองตีนเด้อหามาขยันขาเป๋
กินนี่แห้งกับจิมัดเข่าท่า
จงไว้แม่มึงหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ก็พอมึงนะ
กินนี่แห้งจิมัดเข่าท่าวะ
อหิยาสละ ยาซ่อน
บ่กินเป็ดนั่น
จงไว้แม่ก็พอมึงหน่อยหนึ่ง
เออตีนเป็ดนะ
กินแล้วมันจิมัดเข่าท่าวะ
อืม
แซ่บอะไร
มันเอาตีนเป็ดหมัด
ลาบ สาวขอบคุณนะเด้อพี่เด้อ
กินหน่อย
หมักแซ่บต้มเป็ดสดสด
เออเออ เจ้าอยู่
ไก่ให้มันกินลายแล้วมันได้เดียว
ดูมากเก็บผักมาให้นะ พูดไปว่าหลดกัน
นี่เด้นี่นางใบติ้วใบเติ้วเออใบอันจิกใบหยังนี่
ผมเอาโอกาสมากินกับลาบ
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยทางล่างตัวก็มีเฮ้ย
มักถุ ฮะ
เก็บมาให้แม่เนี่ย
เราซื้อแล้วไปเก็บมา
เพื่อจะได้
มาขันจบเบิดไปแห้ง เก็บขังจบเบิดจังจะมือหัวเก็บกันมัน
ตลาดบ่มาบ่มักทั่วนะเบิดบ่ตวน
ตัวเอ้ยเอามาตัวมาเขากินกับลาบนะ
ว่าแดดเริ่มจะออกเด้อ
มันบ่แดดดอก พอแต่สำนียันแต่พ้นมา